Uh-huh. Listen, boy. My first love story.
แต่ระหว่างที่โบกำลังจะไปหาอะไรกินค่ะ โบได้เจอกับแฟนคลับกลุ่มหนึ่งนะคะ ประมาณ 10 คนนะคะ กำลังยืนหาข้อมูลอะไรกัน แล้วก็ พูดกันขึ้นมาว่า jassica ยังไม่มา เมื่อกี้ไม่มี jassica อะไรเงี้ยค่ะ โบก็เลยแบบ ตัดสินใจเดินเข้าไปถามเขานะคะ บอก ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ได้ยินว่า jassica ยังไม่มาเหรอคะ อะไรเงี้ย เขาก็น่ารักมากนะคะ เขาบอกโอเคงั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกำลังเช็คข้อมูลกันอยู่อะไรเงี้ย เขาก็เช็คข้อมูลให้เรานะคะ แล้วก็บอกว่า jassica ยังไม่มา เพราะว่าไม่มีรูป ยืนยันมานะคะ ภาพที่ถ่ายได้ที่ แฟนคลับถ่ายเนี่ย ก็ยังไม่เห็น jassica เลยนะคะ เป็นไปได้ว่า jassica เนี่ยยังไม่มา หลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มเช็คไฟล์บินเช็คอะไรต่างๆนะคะ ปรากฏว่า ยังไม่มาจริงๆค่ะ อีกถ้าโบจำเวลาไม่ผิดนะคะ น่าจะมาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ น่าจะเป็นรอบนั้นที่ jassica ควรจะมา เราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอแล้วกัน และในที่สุดนะคะ เราก็ได้เจอ jassica จริงๆด้วยค่ะ วินาทีนั้นคือมันตื่นเต้นมากเลยนะคะ มันทำอะไรไม่ถูกค่ะ ตอนแรกเนี่ยโบบอกกับน้องว่าถ่ายรูปไว้นะ ให้ช่วยกันถ่ายรูปนะ ให้ถ่ายรูปกันเก็บไว้อะไรเงี้ย พอ jassica เดินออกมาคือเราช็อกแล้วค่ะ เราไม่ได้ถ่ายอะไรเลย สรุปวันนั้นทั้งโบและน้องไม่มีใครถ่ายรูปได้เลย คือตื่นเต้นมากเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นเขา ในระยะที่ใกล้มากอะ แล้วเป็นเมนเราด้วยอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบเราคงจะมีวาสนาต่อกันแล้วแหละ คือเราไม่ได้เจอรอบแรกเนี่ย เราคิดว่าโอเคเราไม่ได้เจอเขาแล้วแหละ แต่ก็ยังดีที่เรายังแบบ ได้เจอเขาอะ มันเป็นบุพเพต่อกันมากค่ะ รอบนึงนะคะ ที่โบก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตมานะคะ เป็นการไปดูคอนเสิร์ตแบบเป่าหูเพื่อนนะคะ พาเพื่อนไปด้วย ออกเงินให้เพื่อนด้วยนะคะ ให้ไปดูเป็นเพื่อนเราหน่อยนะคะ คอนที่จัดเนี่ย ด้วยความที่จัดที่ราชมังคลาใช่ไหมคะ มันใกล้กับหอโบเนี่ย โบก็โอเค งั้นเราไปดูสักหน่อยละกันนะคะ ต้องมีคนเคยไป ใครเคยไปรายงานตัวที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ซุปเปอร์จอยคอนเสิร์ตนะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่ ลุ่มๆดอนๆพอสมควรนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจะจัดไม่จัดจะล้มไม่ล้มนะคะ ส่วนสรุปสุดท้าย จัดค่ะ ก็ถือว่ารอดไปที่เรายังแบบได้ไปดูนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ยังติดตามวงมาโดยตลอดนะคะ จนเกิดเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่ทุกคนรู้กันนะคะ นั่นก็คือ SM เนี่ยประกาศ ตัด jassica ออกจากวงนะคะ คือสำหรับเราที่เป็นเมน jassica นี่คือเราช็อกไปเลยอะ เราไม่คิดว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ คือไม่ใช่ว่าเราไม่รักคนอื่นที่อยู่ในวงนะ เรารักทุกคนเลยนะคะ แต่นี่ก็คือเมนเรา ตอนแรกเราก็เสียใจนะคะ เพราะว่า เราก็ยังอยากเห็นเขาไปต่อ เรายังอยากฟังเพลงของเขาต่อ เรายัง OT9 อยู่อะ เราอยากให้เขา ทุกคนอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย แต่ในเมื่อมันเป็นแบบนั้นเนี่ย คือเราก็ยอมรับนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อันนี้อย่ามีดราม่ากันนะคะ ในมุมมองของโบเนี่ย โบยังสนับสนุนทุกคนเหมือนเดิม ทั้งตัววง แล้วก็ jassica เรายัง support เรายังติดตามผลงานของเขาทั้ง 9 คนอยู่นะคะ โบไม่มีแบบว่า เอ้ย ออกแล้วฉันไม่ชอบคนนี้ หรือฉันไม่ชอบ วงหรือยังไงนะคะ ก็โบยืนยันว่าโบยัง OT9 และสนับสนุนทุกคน อยู่เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งคอนล่าสุดที่สาวๆมาไทยนะคะ ถ้าโบจำชื่อคอนไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็นคอน แพนเทเซียหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจว่าโบอ่านถูกหรือเปล่านะคะ โบก็ยังไปดูอยู่เลยนะคะ ทั้งที่ คอนนั้นเนี่ยมี member แค่8เหลือแค่8คนแล้วนะคะ แต่โบก็คือยังไปดูนะคะ เพราะว่า เราบอกแล้วว่าเราเหมือนเดิม เรายัง support ทุกคนเหมือนเดิม มีคอนเสิร์ตเราก็ยังไปดูสาวๆทุกคนเหมือนเดิมนะคะ เพราะเรารักตัววงเรารักเพลงต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะรู้สึกแบบหน่วงๆนิดนึงเวลาแบบ ท่อนนี้มันต้องแบบ jassica สิอะไรเงี้ย ฉันจะได้มีท่อนกรี๊ดให้เมนตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็ความรู้สึกมันก็อาจจะอื่นๆ แต่ว่ามันก็สนุกนะคะที่เราได้ไปดู ก็เป็น ยังไงมันก็คือวงเป็นวงที่เรารักอยู่ดีอะค่ะ ไม่ว่าทุกคนจะแยกกันไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ยังยืนยันว่าเรายังสนับสนุนอยู่ต่อไปนะคะ ค่ะ และสำหรับน้องๆบางคนนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังไม่เข้าใจนะคะ ถึง การติ่งของเรานะคะ ก็ เพราะว่าทุกคนเนี่ย ค่อยๆอธิบายให้ท่านเข้าใจนะคะ ท่านก็น่าจะรับฟังเรานะคะ เพราะว่าการติ่งเนี่ยมันไม่ได้ทำให้การเรียนของเราเสียใช่ไหมคะ เราก็พิสูจน์ให้ท่านเห็นว่า เอ้ยเนี่ย การที่เราติ่งวงนี้นะ มันไม่ทำให้การเรียนเราเสียไปนะคะ เรายังได้เกรดดีเหมือนเดิม เรายังเป็นลูกที่ดีเหมือนเดิมนะคะ อย่างยกตัวอย่างอย่างโบเนี่ย โบบอกได้เลยนะคะว่าโบเรียนจบมหาวิทยาลัยได้โดยการฟังเพลง K-pop เลยนะคะ เพราะว่าโบเป็นคนที่ ไม่สามารถอ่านหนังสือยาวๆได้อะค่ะ มันจะหลับอยู่ตลอดเวลา อ่านได้ไม่เกิน ย่อหน้านึงเนี่ย ก็เริ่มที่จะง่วงแล้วใช่ไหมคะ โบก็เลยแก้ไขโดยการที่โบเปิดเพลงฟังค่ะ แล้วก็เปิดเพลงใส่หูฟังของเรานะคะ แล้วก็เปิดเพลงฟัง แต่เพลงที่โบฟังเนี่ย เป็น K-pop ทั้งหมดเลยนะคะ คือไม่ฟังเพลงไทยเลย เพราะว่าการที่เราฟังเพลงไทยเนี่ยเหมือน ระบบประสาทเรามันแยกไม่ออก มันไม่สามารถแยกได้ว่านี่คือการฟังเพลงนะ แล้วนี่ฉันอ่านหนังสือนะ อาจจะด้วยความที่เราเข้าใจเนื้อหาของมันด้วยล่ะค่ะ มันยิ่งทำให้เราเนี่ย ฟังแล้วเราก็อินไปเลย โดยไม่ได้สนใจหนังสือที่เราอ่านนะคะ โบก็เลยมาลองเปิดเพลง K-pop ดูว่า เฮ้ย มันจะแยกออกไหมนะ อะไรเงี้ย ปรากฏว่าอ่านได้ค่ะ เราสามารถฟังเพลง แล้วก็อ่านหนังสือไป แล้วคราวนี้เรายังเข้าใจเนื้อหาหนังสือได้ด้วยนะคะ เพราะว่าโบไปสอบเนี่ย ก็คือสอบผ่านไม่ได้มีปัญหาอะไร โบว่าเราต้องลองเอามาปรับใช้ดูนะคะ
แล้วทุกคนล่ะคะ มาเป็นติ่งจากวงอะไร โดนวงไหนตก หรือโดนใครตกนะคะ คอมเมนต์บอกมาไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ เพราะคลิปหน้าเนี่ยมันจะมีอีกหลายวงเลยล่ะค่ะ ที่อยู่ใน
เครือข่ายของโบเอง ตอนนี้โบสร้างเครือข่ายมากมายเลยนะคะ มีหลายๆวงที่เราชอบแล้วเราก็ติดตามนะคะ ถึงแม้จะมีบางวงที่
เราไม่ได้ติดตามมากนะคะ แต่เราก็ยังฟังผลงานเพลงของเขานะคะ ก็ยังไงเนี่ยก็ฝากให้ทุกคนติดตามนะคะ ช่องของโบด้วยนะกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโบจะมีมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าเอ้ยตอนนี้ฉันติ่งวงอะไรอยู่นะคะ
แต่ขอบอกไว้เลยนะคะว่าตอนนี้ที่มีใหม่เข้ามาล่าสุด Treasure ค่ะ <laughs> ฝากทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ